พาไปเดินกินเล่นถนนคนเดินพิษณุโลกกัน เราจอดรถริมถนนวัดจันทร์ตะวันออก ถนนคนเดินของพิษณุโลกจะมีทุกวันเสาร์นะทุกคน คลิปนี้เราจะมาทำแบบเน้นของกินกันเลย เพราะที่เราไปมาของกินแต่ละอย่างน่ากินมากๆ แถมถนนคนเดินเส้นเนี่ยมีร้านดังของจังหวัดพิษณุโลกมาเปิดอีกด้วย ใครเคยไปเดินถนนคนเดินพิษณุโลกเส้นนี้แล้วอยากแนะนำร้านไหนคอมเมนต์มาหน่อย ระยะทางเดินไปกลับก็แค่ 1 กิโลนิดๆ ร้านแรกที่เราเห็นคนรุมเยอะๆก็คือนาโชกำลังเป็นกระแสอยู่ใน TikTok ตอนนี้ เลือกขนมมา1ซองแล้วเขาก็จะใส่เครื่องให้เราแบบนี้ กินแล้วคล้ายๆทาโก้อร่อยดีนะทุกคน อาหารที่นี่ก็จะมีให้เลือกมากมายหลายรูปแบบเลย หมูย่างจิ้มแจ่วร้านเนี่ยน่ากินมากๆ ปูดองซีอิ๊วกุ้งดองซีอิ๊วที่นี่เขาก็มีให้เลือก หรือหอยนางรมที่เขายำให้ฟรีแบบนี้ด้วย และที่เราอยากมาวันนี้ก็คือซาลาเปาเจ้าดัง ราคาน่ารักมาก3ลูก20 บาท ใครอยากกินให้ครบทุกไส้ก็รีบมาหน่อยนะ เพราะตอนเราไปซาลาเปาบางไส้ก็หมดแล้ว แต่ที่เราติดใจก็คือขนมจีบ8ลูก20 บาททุกคน 1 ลูกก็ขนาดพอดีคำไม่ได้เล็กจิ๋วเลย เนื้อหมูข้างในไส้แน่นๆซอสจะออกเปรี้ยวๆหวานๆ แล้วก็เดินมาเจอสิ่งนี้นึกว่าอ่องปูแต่จริงๆแล้วเขาเป็นขนมหม้อแกง และอีกหนึ่งร้านที่คนเยอะไม่แพ้กันก็คือหมี่ขยุ่มลุงเล็กเขาบอกว่าร้านเนี่ยเป็นร้านดังพิษณุโลกเลยนะ ไปถึงไม่ต้องหาให้ยุ่งยากคนเต็มหน้าร้านเลยทำกันกล่องต่อกล่องดูสะอาดมากๆ เดินไปเรื่อยๆก็ยังเจอของกินอีกหลายอย่างที่น่ากินมากๆเลยทุกคน อีกหนึ่งร้านที่เห็นคนรุมหน้าร้านมากๆก็คือโกดังชาใต้ร้านนี้ และร้านที่คนเยอะก็คือร้านเส้นซอย และเราก็เดินเข้าไปในตลาดปิกนิกมาร์เก็ตเพื่อที่จะไปกินหมูร้านนี้ทุกคนเป็นหมูย่างจิ้มแจ่วเหมือนกันย่างกันทีขึ้น2เตาแบบนี้เลย จะซื้อกี่ไม้ผักสดหน้าร้านก็หยิบฟรีได้แบบนี้ ของทอดก็ทอดกันใหม่ร้อนๆหลังร้านสเต็กไก่อันนี้น่ากินมากๆ และอันเนี้ยเราไม่พลาดที่จะกินขนมครกเขาราดออกมาเลยขอบแบบนี้ไอ้ความกรอบของขอบอะทำให้เราอยากจะลองกิน แล้วก็ไม่ผิดหวังเลยทุกคนเขามีให้เลือกตั้งหลายไส้เลยนะ ข้างในตลาดโซนเดียวกันก็จะมีโอเด้งร้านนี้ตกแต่งร้านสไตล์ญี่ปุ่นแถมเมนูโอเด้งยังมีให้เลือกเยอะเลย ตลาดที่นี่ไม่ได้มีแค่ของกินนะ เสื้อผ้าเครื่องใช้อะไรก็มีครบใครไปเที่ยวพิษโลกและตรงกับวันเสาร์อย่าลืมไปแวะเที่ยวดูนะ